สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับวันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ครับวันนี้ก็คัดมา 3 คู่ด้วยกันครับก็เป็นโปรแกรม AFC Champions League นะครับคู่แรกระหว่างอุนซานฮุนไดพบกับคายา FC ครับสำหรับคู่ที่ 2 ก็เวนเทียล FC ครับพบกับ BG ปทุมครับสำหรับคู่ที่ 3 ก็ United FC ครับพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งและมีทีเด็ด VIP ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับที่สำคัญครับสำหรับใครครับ ต้องการเข้ากลุ่ม VIP ครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับอุนซานฮุนไดครับทีมจากเคลีครับสำหรับคายา FC ครับทีมจากฟิลิปปินส์นะฮะก็คู่นี้ก็เตะกันเวลา 17 นาฬิกาครับที่สนามสตีลีโอสเตเดียมครับสนามกลางนะครับ สำหรับทั้งสองทีมครับที่พบกันมาล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายของ ฮุนไดนะครับที่ชนะมาด้วยสกอร์3-0นะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ของฮุนไดนะครับก็ชนะรวดเลยทั้งหมด 5 นัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคายาครับแพ้ 3 ชนะ 1 นะครับเรามาดูความพร้อมของฮุนไดครับในวันนี้นะครับก็กุนซือฮงเมียงโบครับเพิ่งจะถล่มคายา FC มาด้วยสกอร์3-0ครับทำให้ผลงาน 3 เกมที่ผ่านมาชนะรวดครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับนอกเสียจากลีดอนจุนนะครับแดนกลางวัย 24 ปีครับที่มีอาการบาดเจ็บยาวอยู่แล้วคาดว่าเมียงโฮครับเตรียมวางแผนหมากใน 4-4-2 ครับก็โดยมีวาง วาเลรี่กาไลเวรี่นะครับแล้วก็มี โอเซียงฮุนนะครับเจ้าของ 2 ประตูจากแมตช์ล่าสุดนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับสำหรับคายา FC นะครับกุนซือ แกมแฮมฮาวี่ครับเพิ่งจะพ่ายให้กับอุนซานฮุนไดมาด้วยสกอร์3-0ครับทำให้ผลงาน 3 นัดที่ผ่านมาครับปราชัยรวดครับสำหรับสภาพทีมในวันนี้ครับก่อนลงสนามครับไม่มี จะไม่สามารถใช้บริการ มาวินอังเกเลอร์ครับแดนกลางมา 30 ปีครับที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับส่วนพวกแกนหลักๆก็อยู่กันครบถ้วนครับคาดว่าจะมาในแผน 4-1-4-1 ครับก็โดยมี เคนชิโร่ดานิเอลครับดาวยิงวัย 26 ปีครับยืนหน้าเป้าราตะข่ายแล้วก็มีดีแลน บูเกอร์ครับแล้วก็มีไดโซ ฮาริคิชินะครับที่ปัก หลักอยู่แดนกลางนะครับเกมนี้ยังมองว่าฮุนไดครับไม่น่าจะผ่อนเครื่องและก็จะ หาจังหวะ ถล่มประตูให้ได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเกมที่ผ่านมาก็ยิงกระจายไปแล้วนะครับสำหรับฮุนไดครับก็เชื่อว่าฮุนไดครับจะชนะเกมในวันนี้ด้วยสกอร์3-0เช่นเดิมนะครับ ต่อกันที่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่2ครับก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับสำหรับเวียดนามแล้วก็ไทยนะครับก็เวียนเทล FC ครับพบกับ BG ปทุมนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 21 นาฬิกานะครับที่สนามรีโอสเตเดียมนะครับ สำหรับผลงานที่พบกันล่าสุดมาครับก็เป็นฝ่ายของ BG ปทุมครับที่เบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ครับสำหรับเวียนเทล FC ครับแพ้2ชนะ1ครับสำหรับ BG ปทุมครับชนะ3แพ้2นะครับเรามาดูความพร้อมของเวียนเทล FC ครับเจ้าของแชมป์ลีกเวียดนามครับเกมล่าสุดก็พ่ายให้กับ BG ไปด้วยสกอร์0-2ครับส่งผลให้พวกเขายังมีแค่3คะแนนจากการลงเล่น3เกมแรกครับแล้วก็หล่นไปอยู่ที่3ของตารางกลุ่ม H นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ครับก็จะไม่สามารถใช้เหงียนตรองใดได้ครับแนวรับที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ครับส่วนขุมกำลังรายอื่นครับก็ฟิตพร้อมลงบู๊ทุกคนครับคาดว่า เหวียนฮวงตรังครับกุนซือใหญ่จะวางแผนมาใน 3-4-2-1 ครับก็โดยมีแกนหลักก็มีบุตเทียนดงครับแล้วก็มีซูงยักไฮครับแล้วก็มีไฮเกสนะฮะแล้วก็มีไคเก้เลเมสกับลงหน้าลาดเล่าลาดตะข่ายครับขณะที่ฝั่ง BG ปทุมครับเจ้าของแชมป์ไทยลีกภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์ ออริโอวิสมาร์เกมล่าสุดก็ชนะเวียนเทียวไปได้สกอร์2-0ครับส่งให้พวกเขาครับมี6คะแนนครับรั้งรองจากฝูงตารางกลุ่ม F ไว้ครับด้านสภาพความพร้อมในเกมในวันนี้ครับก็ขาดกลางคนสำคัญอย่างที่พันธ์พ่วงกันครับที่ติดโทษแบนครับหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ครับส่วนขุมกำลังรายอื่นครับก็อยู่ครบคาดว่าจะมา ใน ระบบ 5-3-2 ครับก็มี สารัตอยู่เย็นครับแล้วก็มีอังเรสตูเนสครับวิกเตอร์คาร์ดูโซรวมถึงไป เควินอิงเกโซแล้วก็หลุย ซันโตสนะครับแล้วก็มีธีรศิลป์แดงดาครับคู่นี้เจอกันในเกมแรกเป็นทางของ BG ปทุมครับที่ อัดไปด้วยสกอร์2-0ครับก็ชิงเหลี่ยมกันนะฮะ ก็คาดว่า BG ปทุมครับเล่นในบ้านแล้วก็สภาพสนามที่คุ้นเคยครับบรรยากาศที่คุ้นเคยก็เชื่อว่าจะเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องสำหรับนัดนี้ครับก็เชื่อว่า BG ปทุมครับจะชนะ 1-0 ครับโดย เล่นในบ้านวันนี้นะครับ ปิดท้ายกันคู่ที่3นะครับก็ยูไนเต็ดซิตี้ครับพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมจากเจลีกนะครับสำหรับ ยูไนเต็ดซิตี้ครับก็ทีมจากฟิลิปปินส์นะฮะสำหรับทั้งคู่ครับที่พบกันมาครับก็ฟรอนตาเล่ครับถล่มยับเลยครับ8-0นะครับเรามาดูยูไนเต็ดซิตี้ครับในเกมนี้ครับในรายการนี้นะครับก็พ่ายไปถึง3เกมเสมอ1ชนะ1ครับสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับชนะ4เสมอ1นะครับเรามาดูความพร้อมของยูไนเต็ดซิตี้ครับกุนซือเจสันวิสก็เพิ่งจะพ่ายยับให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปด้วยสกอร์8-0ครับทำให้2เกมหลังสุดครับโดนยิงรวมกันไป15ลูกครับสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานสเตฟานช็อกนะครับตัวรุกความหวังที่ติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้าครับเช่นเดียวกับไรอันจาวิสนะครับแนวรับวัย20 ปีซึ่งเลี่ยงอาการ ยาวอยู่แล้วนะครับก็เตรียม แพ็กเกมรับมาใน 3-4-2-1 ครับก็โดยมีเบนเบนิโต้ครับมาแล้วก็มีญาติแข้งสาวสเปนิชครับยืนหน้าเป้าตะข่ายครับ สำหรับคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับกุนซือโตรุโอริกินะฮะก็เพิ่งจะถล่ม ยูไนเต็ดซิตี้ไปด้วยสกอร์8-0ครับทำให้2เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับยิงรวมไปถึง15ประตูสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนฟาดแข้งครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับก็มี โคยาบาชินะครับที่หัวหอกตัวเก่าเขาที่มีอาการเจ็บอยู่แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ครับในวันนี้ครับก็น่าจะ rotation นักเตะ ตัวสำรองลงมาสัมผัสเกมบ้างครับสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับยังไงก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับก็เชื่อว่าจะชนะด้วยสกอร์5-0ครับสำหรับวันนี้นะฮะ